4. วาเสฏฐสูตรว่าด้วยอุบาสกชื่อว่าวาเสฏฐะ 44 สมัยหนึ่ง พระผู้มีพระภาคประทับอยู่ณคูตคารศาลา ป่ามหาวัน เขตกรุงเวสาลี ครั้งนั้น อุบาสกชื่อว่าวาเสฏฐะเข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคถึงที่ประทับ ถวายอภิวาทแล้วนั่งณที่สมควร พระผู้มีพระภาคจึงได้ตรัสดังนี้ว่า วาเสฏฐะ อุโบสถประกอบด้วยองค์8ประการ ที่บุคคลอยู่จำแล้ว ย่อมมีผลมาก ไม่ถูกนินทา ย่อมเข้าถึงสวรรค์ เมื่อพระผู้มีพระภาคตรัสอย่างนี้แล้ว วาเสฏฐะอุบาสกได้กราบทูลพระผู้มีพระภาคดังนี้ว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ญาติและสาโลหิตที่เป็นที่รักของข้าพระองค์ พึงอยู่จำอุโบสถประกอบด้วยองค์8ประการ การอยู่จำอุโบสถประกอบด้วย8ประการนั้น พึงเป็นไปเพื่อเกื้อกูล เพื่อสุขตลอดกาลนานแก่ญาติ และสาโลหิตผู้เป็นที่รักของข้าพระองค์ แม้หากกษัตริย์ทั้งปวงพึงอยู่จำอุโบสถประกอบด้วยองค์8ประการ การอยู่จำอุโบสถประกอบด้วยองค์8ประการนั้น พึงเป็นไปเพื่อเกื้อกูล เพื่อสุขตลอดกาลนานแก่กษัตริย์ทั้งปวง แม้หากพราหมณ์ทั้งปวง แม้หากแพทย์ทั้งปวง แม้หากสูตรทั้งปวงพึงอยู่จำอุโบสถประกอบด้วยองค์8ประการ การอยู่จำอุโบสถประกอบด้วยองค์8ประการนั้น พึงเป็นไปเพื่อเกื้อกูล เพื่อสุขตลอดกาลนานแก่สูตรทั้งปวง พระผู้มีพระภาคตรัสตอบว่า วาเสฏฐะ ข้อนี้เป็นอย่างนั้น วาเสฏฐะ ข้อนี้เป็นอย่างนั้น แม้หากกษัตริย์ทั้งปวงพึงอยู่จำอุโบสถประกอบด้วยองค์8ประการ การอยู่จำอุโบสถประกอบด้วยองค์8ประการนั้น พึงเป็นไปเพื่อเกื้อกูล เพื่อสุขตลอดกาลนานแก่กษัตริย์ทั้งปวง แม้หากพราหมณ์ทั้งปวง แม้หากแพทย์ทั้งปวง แม้หากสูตรทั้งปวงพึงอยู่จำอุโบสถประกอบด้วยองค์8ประการ การอยู่จำอุโบสถประกอบด้วยองค์8ประการนั้น พึงเป็นไปเพื่อเกื้อกูล เพื่อสุขตลอดกาลนานแก่สูตรทั้งปวง แม้หากชาวโลกพร้อมทั้งเทวโลก มารโลก พรหมโลก หมู่สัตว์พร้อมทั้งสมณพราหมณ์ เทวดาและมนุษย์ พึงอยู่จำอุโบสถประกอบด้วยองค์8ประการ อยู่จำอุโบสถประกอบด้วยองค์8ประการนั้น พึงเป็นไปเพื่อเกื้อกูล เพื่อสุขตลอดกาลนานแก่ชาวโลก พร้อมทั้งเทวโลก มารโลก พรหมโลก หมู่สัตว์พร้อมทั้งสมณพราหมณ์ เทวดาและมนุษย์ แม้หากต้นสาละใหญ่ๆเหล่านั้น พึงอยู่จำอุโบสถประกอบด้วยองค์8ประการ การอยู่จำอุโบสถประกอบด้วยองค์8ประการนั้น พึงเป็นไปเพื่อเกื้อกูล เพื่อสุขตลอดกาลนานแก่ต้นสาละใหญ่ๆเหล่านั้น จะป่วยกล่าวไปยายถึงผู้เกิดเป็นมนุษย์เล่า วาเสฏฐสูตรที่4จบ